สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Five Nights at Freddy's Security Breach กันนะครับ Glamrock Freddy Montgomery Gator Roxanne Wolf และ Glamrock Chica พวกหุ่นแอนิมาโทรนิกทั้งหมดกำลังเล่นคอนเสิร์ตกันอยู่อย่างสนุกสนาน เตรียมพร้อมสำหรับการแสดงดนตรีที่กำลังจะมาถึง แต่อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขากำลังจะเริ่มต้น เฟรดดี้ก็ทำงานผิดปกติและทรุดตัวลงจนเครื่องดับไป จากนั้นเฟรดดี้ก็ตื่นขึ้นมาใน safe mode ด้วยเสียง Gregory ที่ซ่อนตัวอยู่ในตัวเขา มาได้ยังไงกันเนี่ยพ่อหนุ่มน้อย เกรกอรี่ติดอยู่ใน
Showtime already.
Mega PizzaPlex ของ Freddy Fazbear
I am experiencing a malfunction. The recharge cycle is not complete.
ซึ่งเป็น ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ที่มีศูนย์รวมมาส คอตแอนิมาโทรนิก
Who said that?
I did.
หลังจากที่ห้างปิดทำการในตอน
Down here.
กลางคืน
Down where?
วานิสายามรักษาความ
I still do not see you.
ปลอดภัยสั่งให้แอนิมาโทรนิกและ
Okay, listen. You're sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside.
หุ่นยนต์ทั้งหมด ค้นหาตัวเกรเกอรี่
Stomach hatch?
อย่างไรก็ตามก ริมร็อกเฟร
That place is reserved for oversized birthday cakes and pinatas.
ดดี้มีความผิดปกติ ทางเทคนิค ไม่เชื่อฟังคำ
It is not a safe play area.
สั่งของวานิ สา และตัดสินใจช่วยเกรเกอรี่ให้รอดในคืนนี้เพื่อที่จะหลบ เลี่ยงแอนิมาโทรนิกตัวอื่นๆที่พยายามจะฆ่าเขา
There you are. Scanning complete.
จนกว่าประตูทางออกจะเปิดขึ้นอีกครั้งในเวลา
How odd.
6 นาฬิกา
Your guest profile is
โดยให้แฟตแก่เขาซึ่งเป็นเครื่องมือสื่อสาร เมื่อเกเกอรี่พยายามหาทางออกจากที่นี่ก็พบว่าประตูหน้าปิดและไม่มีทางออกจากที่นี่ไปได้เลย เกเกอรี่จึงเข้าไปหาเฟรดดี้ เฟรดดี้อาสาให้เกเกอรี่เข้ามาหลบอยู่ในตัวเขาได้ชั่วคราว แต่แล้วพลังงานของเฟรดดี้ก็ใกล้จะหมดทำให้เขาต้องเข้าไปชาร์จพลังงาน
I can do this alone.
แต่แล้วเกเกอรี่ก็ถูก Glamrock Chica Montgomery Gator และ Roxanne Wolf หาตัวเจอพวกมันวิ่งไล่ตามเกเกอรี่มาแล้วหนีเร็ว จากนั้นเกเกอรี่ก็เข้าไปขังตัวเองไว้ในสำนักงานรักษาความปลอดภัยที่เขาต้องหลบหนีอย่างลับๆโดยไม่ให้ถูกจับได้ ในความพยายามที่จะได้รับป้ายความปลอดภัยระดับสูงเพื่อเข้าถึงพื้นที่บางส่วนของห้างสรรพสินค้าเกรเกอรี่เข้าไปในศูนย์รับเลี้ยงเด็กของห้างสรรพสินค้าและพบกับซัน Daycare Attendant ซึ่งเป็นแอนิมาโทรนิกที่เป็นมิตร
Hello? New friend, you're sure up late. Are we having a slumber party? Where are all your friends?
Gregory ทำให้เกิดไฟฟ้าดับโดยไม่ได้ตั้งใจ กระตุ้นให้ซันแปลงกลายเป็นปีศาจในร่างของมูน ดวงจันทร์ และมันก็ออกตามล่า Gregory ด้วย
Naughty boy. Naughty boy. It's past your bedtime. You must be punished. Nighty-night.
เมื่อไฟฟ้าดับในพิซซ่าเพล็กเจ้าหน้าที่รับเลี้ยงเด็กสามารถเดินเตร่ไปทั่วทั้งอาคารในรูปของมูน และมันก็จับเขาได้
Gregory, jump in! We need to get out of here now!
โชคยังดี ที่เฟรดดี้มาช่วยเอาไว้
They have found
เกเกอรี่รีบเข้าไปซ่อนตัวอยู่ใน Glamrock Freddy
Do not
ได้ทันเวลา ก่อนที่หุ่นตัวอื่นๆจะทันมองเห็น
cannot find you while we are together.
เฟรดดี้พาเขาไปที่สถานีเติมพลัง แต่แล้วระหว่างที่กำลังขึ้นลิฟต์อยู่นั้น เกเกอรี่ก็ถูกพบโดยวานิสา เธอจับกุมเกเกอรี่
Move! Gotcha! Look at all this
เกเกอรี่ถูกขังอยู่ในห้อง
stuff.
รอจนกว่าตำรวจจะมา
Freddy?
ถึง
Freddy, are you there?
ไม่รอหรอกครับ เกเกอรี่หนีออกมาจากช่องระบายอากาศ
I'm trapped. I'll bet you think you're real. Are you okay?
ได้รับคำสั่งจาก Glamrock Freddy ผ่านนาฬิกาเพื่อช่วยเขาในขณะที่เขาใช้พลังจนหมด
There you I was so worried. I just
เกเกอรี่ และเฟรดดี้บุกเข้าไปในห้อง
that button. The lift will take us down parts and service.
ใต้ดินขณะที่กำลังลงลิฟต์ มูนก็ ซุ่มโจมตีและ
Oh no! What time is it?
จับเฟรดดี้ ไป
That moon thing's gonna get me! There, on the wall!
Quickly, get to the recharge station.
เกรเกอรี่วิ่งวุ่นไปทั่วทั้ง
Is great news.
ห้องใต้ดินโดยพบว่าเฟรดดี้ถูกกักตัวไว้เพื่อสอบปากคำโดยวานิสาเกี่ยวกับที่อยู่ของเกรเกอรี่
He can be returned to his parents.
วานิสาระบุว่าไม่มีบันทึกของเขาในฐานข้อมูลของห้างสรรพสินค้า
His name is
หมายความว่าเขาไม่ สามารถกลับไปหาพ่อแม่ของเขาได้
You know how I know that? His Sasquatch kept repeating
และหากถูกพบ ชะตากรรมของเขาจะเป็นยังไง
in your voice. Gregory, are you there?
เมื่อวานิสาไม่อยู่แล้ว เกเกอรี่ก็ทำการปล่อยเฟรดดี้จนเป็นอิสระ
What thing?
ที่สวนสนุกเกเกอรี่พบกับมอนตี้ Montgomery Gator ตอนนี้เกเกอรี่มีอาวุธแล้ว ก็อาวุธในนี้นี่แหละ จัดการมันเลย
Rock and roll!
เมื่อจัดการมอนตี้ได้ก็จิกกรงเล็บของมอนตี้มาซะเลย เอากรงเล็บของมอนตี้มาอัปเกรดให้กับเฟรด ดี้
With the new armature
Gregory ก็ต้องวิ่งหนีดีเจมิวสิกแมนหุ่นแอนิมาโทรนิกขนาดยักษ์ที่ไล่ตามมาตัวใหญ่มาก หาหัวของนักแข่งคนนี้มาใส่เพื่อล่อให้ Roxanne Wolf ออกมา ไม่ยากครับตายซะไอหุ่นผี จากนั้นก็ควักลูกตาของมันออกมา ล็อกซี่มันยังไม่ตายครับตามันบอดแต่มันอาศัยฟังเสียงเอาหนีเร็ว Gregory จากนั้นเขาก็จะเอาลูก ตาของล็อกซี่เนี่ยไปใส่ให้กับเฟรดดี้ เมื่อใกล้จะ6 นาฬิกา ประตูห้างก็ใกล้จะเปิด
Hey, little man.
แล้วเกรกอรี่
You know what time it is?
รีบขึ้นลิฟต์ไปกับเฟรดดี้
The doors are open.
เพื่อไปยังทางออก
Why are you still here?
แต่ว่า
You plan on moving in, or you just want a job?
วานิสาออกอากาศข้อความกระตุ้นให้เกเกอรี่ไปพบเธอเพื่อรับรางวัล
Maybe join the internship program. You would make a great security guard.
เกเกอรี่มีทางเลือกว่าจะออกจากห้าง
Gregory,
หรือไปพบกับ
I think you deserve a reward.
วานิสาเพื่อรับรางวัล
Go.
ไม่ล่ะครับวิ่งตรงไปที่ทางออกเลยแต่ว่าเฟรดดี้จะออกไปกับเกเกอรี่ด้วยไม่ได้เนื่องจากเขาต้อง ชาร์จพลังงาน
Freddy, it's open.
ที่ห้างแห่งนี้ไม่
Let's go.
No,
อย่างนั้นตัวเขา จะ shutdown ตัวเองภายในเวลาไม่ถึง
I cannot exit this facility.
Of course you can.
ชั่วโมง คุณ
Come on.
ต้องเลือก แล้วล่ะว่าจะอยู่กับเฟรดดี้
We can hide you somewhere.
Without a recharge station,
หรือว่าจะวิ่งหนีออกไปคนเดียว
my systems.
ผมเลือกวิ่งหนีออกไปคนเดียวนะครับเมื่อวิ่งออกมาข้างนอกหนุ่มน้อยเกเกอรี่ของเราก็คือเด็กไร้บ้านเขานอนอยู่ในกล่องกระดาษแข็งที่มีหนังสือพิมพ์แทนผ้าห่มกันหนาวข่าวหน้าหนังสือพิมพ์ประกาศเด็กหายจากนั้นเวนนี่ก็มาพบเข้าชะตากรรมของเขาจะเป็นยังไงนั้นไม่มีใครรู้ได้ นี่ก็เป็นฉากจบแบบหนึ่งของเกมนี้นะครับผมคิดว่าเกมนี้น่าจะมีฉากจบอยู่หลายแบบนะอยากดูกันบ้างไหมล่ะครับ ลากันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆ อยากให้ผมสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างล่ะก็ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนผมสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีครับ